ดีออโต้
สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเซหมวยดีออโต้ยูสคาร์สยาม Nissan อุบลราชธานีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหมวยก็มีรถ EcoCars ราคาประหยัดมาฝากอีกหนึ่งคันนะคะ คันข้างหลังนี้เลยสำหรับรุ่นนี้นะคะคือ Nissan March 1.2E AT ปี 2018 นะคะ คันนี้ผ่อนค่างวดเบาๆเพียงเดือนละ 5,000 กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยว option ต่างๆ มีอะไรบ้างตามหมวยมาดูเลยค่ะเริ่มต้นที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับตัวกระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงตัว V shape นะคะ มาพร้อมโลโก้ Nissan อยู่ตรงกลาง ในส่วนของไฟหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะคะ ด้านล่างเป็นไฟ Daytime Running Light แต่ถ้าลูกค้าต้องการติดตั้งไฟตัดหมอกนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้ต่อมาเลยค่ะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ คันนี้ได้ล้อแม็กสวยๆเลย เป็นแม็กขอบ 15 นะคะ เบอร์ยาง 195/55 R15 นะคะ สวยๆหล่อๆเลย ถัดมาในส่วนของแก้มซ้ายและขวานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ส่วนตัวกระจกมองข้าง คันนี้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ต่อมาที่ด้านข้างเลยค่ะ คันนี้ยังไม่มีคิ้วกันสาดนะคะ แต่ถ้าลูกค้าติดตั้งเพิ่มเติมได้ แจ้งเซลล์ได้เลยนะคะ โอเค มาต่อที่ด้านหลังเลย ในส่วนของด้านหลังนะคะ คันนี้ก็ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ มีไล่ฝ้ามาให้ด้วยเรียบร้อยแล้ว และในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ชื่อรุ่นของเขานะคะเดี๋ยวพาเปิดดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันนะคะให้ดูเลยนะคะสำหรับ Nissan March นะคะเขาก็เบาะด้านหลังสามารถพับได้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถถอดออกได้ แล้วก็เบาะหลังพับได้ 40-60 เลยนะคะ ให้ดูเม็ดน็อตก่อนเลย เม็ดน็อตฝาท้ายนะคะ สวยๆเดิมๆทุกจุดเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งนะคะ โอเค มาดูที่ด้านล่างกัน ในส่วนของด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะคะ ยาแนว สวยๆเดิมๆเลยนะคะกิ๊บล็อกทุกจุดยังอยู่ครบนะคะร่องน้ำฝนรอยเม็ดอาร์ตสวยๆเลยนะคะน็อตเดิมทุกจุดเลย โอเค เราพาไปดูในส่วนของภายนอกแล้วเนาะต่อมา เราไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้หมวยก็อยู่ในภายในของเจ้า Nissan March คันนี้แล้วนะคะ ภายในตัวคอนโซลเขาก็จะเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสีดำมีตัดด้วยลวดลายแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเครื่องเสียงนะคะ คันนี้ก็สามารถเล่น CD ได้ FM AM ได้นะคะแอร์เป็นระบบแอร์แบบ manual นะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เบรกมือแบบ manual นะคะ แล้วก็คันนี้สามารถเชื่อมต่อ USB AUX ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นช่อง power outlet นะคะ มีที่วางแก้วให้ด้วย ตรงนี้สามารถเก็บแว่นเก็บเหรียญได้นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของเลขไมล์กัน สำหรับเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 14,378 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยคันนี้ให้แอร์แบ็กคู่หน้ามา 1 คู่นะคะ แล้วก็ระบบเบรกแบบ ABS เดี๋ยวต่อมาหมวยพาไปชมในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้หมวยก็อยู่ในส่วนของด้านหลังของเจ้า Nissan March คันนี้แล้วนะคะ ก็บอกเลยว่ารถค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากนะคะ ถึงจะเป็นอีโคคาร์ไซส์มินิแต่ว่ามีพื้นที่ใช้งานเหลือๆเลยนะคะ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะคะ จะมีที่วางแก้วให้ด้วยจุดหนึ่งนะคะ แล้วก็ตามที่แจ้งเบื้องต้นเลย ตัวเบาะของเขาสามารถพับได้นะคะ เป็น 40-60 แบบนี้นะคะ สามารถเพิ่มพื้นที่ใช้งานได้ค่อนข้างกว้างขวางมากเลย โอเคค่ะ ต่อมาเราไปดูในส่วนของโครงสร้างรอบๆตัวรถกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก่อนที่เราพาไปดูโครงสร้างนะคะ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนสำหรับรุ่นนี้นะคะ ตัวกระจกมองข้างเขาสามารถพับปรับไฟฟ้าได้นะคะ แล้วก็ระบบล็อกเป็นระบบแบบ central lock นะคะ โอเค ไปดูในส่วนโครงสร้างกันต่อเลย เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะ ดูโครงสร้างนะคะ รอยเม็ดอาร์ตสวยๆคมๆทุกจุดเลยนะคะ ไปฝั่งต่อมาเลย แกะให้ดูทุกฝั่งเลยนะคะ ดูรอยเม็ดอาร์ตนะคะ สวยๆคมๆทุกจุดนะคะ น็อตด้านข้างนะคะน็อตประตูเดิมๆแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ ออกรถกับเราเหมือนได้ออกรถกับสยามนิสสันอุบลเลยนะคะ โอเคดูเลยอีกฝั่งหนึ่งค่ะถัดมา แกะให้ดูทุกฝั่งเลยนะคะ ลูกค้าที่เข้ามาดูรถที่นี่สามารถแกะดูโครงสร้างแบบนี้ได้เลยนะคะ มั่นใจคุณภาพได้เลยนะคะ โอเค พาดูโครงสร้างเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต่อไปไปในส่วนของห้องเครื่องกันค่ะ มาต่อที่ห้องเครื่องกันเลยค่ะ เปิดให้ดูห้องเครื่องกันเลยนะคะสำหรับ Nissan March รุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีนะคะ 79 แรงม้า เดี๋ยวให้ดูที่ฝากระโปรงเลยนะคะ สติกเกอร์ทุกจุดยังอยู่ครบนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรูกลมๆทุกจุดเดิมโรงงานนะคะ มาดูที่เม็ดน็อตกันบ้างน็อตฝากระโปรงนะคะ เดิมๆเลยไม่เคยถอดนะคะ ตรงคานหน้ารูกลมๆทุกจุดนะคะ แล้วก็น็อตอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ดูเลยนะคะ น็อตเดิมทุกจุดนะคะ รอยเม็ดอาร์ตอยู่ครบแต้มสีเดิมโรงงานนะคะ เครื่องยนต์คันนี้บอกเลยว่าเป็นเครื่องที่แบบเสียงเงียบมากนะคะสำหรับคันนี้ ต่อมาไปฟังในส่วนของราคากันค่ะ สำหรับ Nissan March 1.2E AT ปี 2018 คันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 315,000 บาทเท่านั้น เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนค่างวดเพียงเดือนละ 5,000 บาท หรือลูกค้าจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นานสูงสุด 1 ปีเต็มก็ได้นะคะ ท่านใดที่สนใจออกรถกับหมวยวันนี้นะคะ แถมฟรีไปเลยคูปองเช็คระยะ 2 รอบนะคะ และแพ็กเกจเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรี 1 ปีเต็ม ท่านใดที่สนใจติดต่อหมวยได้ 0808405245 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามในคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ อย่าลืมช่องทาง TikTok ด้วยค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
D Otto.